สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saucehed Channel นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น Ragnarok Origin เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นบน iOS ผมมีคำตอบนะครับ
Zombie Apocalypse.
โอเคครับ ขั้นแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกก็คือเราต้องไปโหลด OpenVPN มาก่อนนะครับ คือแอปตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ App Store นะครับ พิมพ์ไป OpenVPN นะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น เราจะมาทำการเปลี่ยน Store ไทยให้เป็นญี่ปุ่นกันนะครับ ให้เรากดไปที่โปรไฟล์เรานะครับ กดไปที่โปรไฟล์เราอีกทีหนึ่งนะครับ ให้กดคำว่า Country and Region หรือว่าบางคนเป็นภาษาไทยคือภูมิภาคหรือประเทศนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กด Change ตรงนี้นะครับ กดเปลี่ยนนะครับ ให้มาเลือกที่ญี่ปุ่นนะครับ Japan กด Agree นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงส่วนบัตรเครดิตให้กด None ไปนะครับ ส่วนช่องนี้ให้ใส่มั่วๆได้นะครับ ช่องนี้ให้ใส่มั่วๆได้ครับ ช่องนี้ได้นะครับ ช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนช่องนี้ให้เราเลือกพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ บนญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราก็มาใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ ช่องนี้อย่างเช่น ผมใส่หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ อาจจะเป็น ศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสอง ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด next นะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นญี่ปุ่นแล้วนะครับ กดดันมานะครับ ทีนี้ App Store เราก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับ ให้เรากด Search เข้าไปเลยนะครับ Ragnarok Origin นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด ซึ่งตอนนี้ในเครื่องของผมอ่ะมีการดาวน์โหลดไปอยู่แล้ว จึงไม่สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่โหลดตัวนี้มาเสร็จแล้วนะครับ เราจะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ เราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลด patch ก่อนนะครับ โดยใช้ตัว OpenVPN นะครับ โอเคครับ ตอนดาวน์โหลด patch ใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ว่า วี พี เอ็น Gate นะครับ ใน Safari คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าอันแรกนะครับ โอเคครับ พอเข้า วี พี เอ็น Gate มา ให้เราเลือกของญี่ปุ่น อย่างผมจะเลือกเป็นอันแรกอันนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ Open วี พี เอ็น นะครับเดี๋ยวคืออันนี้นะครับ กด Open วี พี เอ็น Config ครับ แล้วให้มาเลือกดาวน์โหลดอันนี้นะครับ นี้กดดาวน์โหลดเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จไฟล์เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดรูปแว่นขยายเลยนะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ตัวนั้น เช่นตัวนี้ผมมีแล้วตรงนี้ เสร็จแล้วให้กด import อันนี้นะครับ เข้าไปที่ Open วี พี เอ็น นะครับ กด add นะครับ ต้องกด connect after import ด้วยนะครับ แล้วกด add นะครับ เสร็จแล้วถ้ามันจะ connect มันจะขึ้นเป็นว่า connect นะครับ สีเขียวๆอันนี้ไม่ได้นะครับ สมมติอันนี้สำหรับคนที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเข้ามันจะเด้งให้เราใส่รหัสหรืออะไรก่อนนะครับ ใน setting แต่ว่าเราก็แค่ใส่รหัสเข้าไปแล้วมันจะเด้งกลับเข้ามาหน้านี้แล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวอย่างนี้ connect นะครับ เราก็เปิด วี พี เอ็น ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในเกมนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นให้โหลด patch นะครับ เราก็โหลด patch จนเสร็จจนขึ้นแบบนี้นะครับ พอโหลด patch เสร็จเราก็สามารถเข้าเล่นได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เข้าเล่นเราไม่จำเป็นต้องเปิด วี พี เอ็น อีกก็ได้นะครับ เราก็แค่เข้าไปที่ Open วี พี เอ็น นะครับ กดปิดนะครับ โอเค แล้วเรากลับมาที่เกม เราก็เล่นได้ปกติครับ เอาละครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ การแนะนำการโหลดแอป Ragnarok Origin บนระบบ iOS ที่ผมทำนะครับ เอาละครับ ถ้าสมมติใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยตอบนะครับ ขอบคุณครับ